สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2568 14:05 น.โดยประมาณนะครับ พบกันเช่นเคย บ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่น ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่แฟลตการเคหะร่มเกล้า ตึก 13 ชั้น 4 นะครับผมเป็นห้องบอสนะครับผมเรามาอัปเดตความคืบหน้ากันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับผมไปดูกันเลยครับ อันนี้ผลงานของช่างเล็กนะครับผมก็ถอดบานประตูห้องน้ำนะครับ ออกมาทำการ ทาสีนะครับใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับผม ส่วนด้านในก็ นี่เลยนะครับ นี่นะครับเจ้าของผลงานครับผมช่างเล็กนะครับผมนี่เด็กหนุ่มตามฝันจากบ้านหันแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับผม มือมิกเสียงสวรรค์สุพรรณอีสานแดนซ์ ช่างเล็กครับมีอะไรฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่ฮักไหมครับสักหน่อยหน่อยครับ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
เมื่อกี้คือว่าขอเอ็มลงเอ็มร้อยอยู่ก็เบามาเลยพอฮักไม่ฮักมันก็ล่ออยู่ ฟังเสียงหวานๆจากช่างเล็กนะครับจังเลยเนี่ย พ่อครับแม่ครับเอ็มร้อยผมจะขวดแน่บอกมาตัว น้อง เอาบอมเป็นปากกาหมายถึงเอ็มร้อย <laughs> นะครับผมน้องนิกน่ารักนะครับผมเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะครับผม ยังไงก็ยังต้องการแรงรักแรงสนับสนุนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับผม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย <laughs> นะครับผมหรือว่าบักสองซาวนะครับผมก็หลังเลิกงานช่างเล็กก็ยินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้นะครับผม FC นะครับพ่อพ่อแม่แม่จะแปลกตาว่าทำไมมีสีช่างนะครับผมสักเป้เล็กไม่พอนะครับผมวันนี้มีนะครับผมเด็กหนุ่มตามฝันนะครับจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับผม ชื่อว่าช่างวุฒินะครับผมจากคุณหน้าคุณตากันดีนี่ครับผม นะครับอภิมหากวีพริกสดนะครับผมจะเห็นเขาไปโลดแล่นอยู่ที่ตึก12นะครับผมวันนี้ เสร็จจากตึก12แล้วนะครับต้องมาช่วยภารกิจพิเศษนะครับผมหน่วยมากกว่าหน่วยซิลนะครับพวกเราก็มาช่วยงานกันนะครับผมนี่ก็ได้ ช่างวุฒิเข้ามาช่วยนะครับผมเสร็จได้โดยไม่ต้องหาช่างวุฒิได้ช่างวุฒิพูดกับ FC สักหน่อยนะครับแนะนำตัวหน่อยครับเป็นฐานะน้องหน่อย
ครับสวัสดีครับผมช่างวุฒิครับ
สุดยอดเลยครับผม
ยินดีต้อนรับแฟนเพจทุกท่านนะครับ
ฝาก FC ติดตามด้วยฝาก FC ติดตาม
ฝาก FC ติดตามด้วยนะครับ
นี่นะครับผมได้แดงอ้อนไปหนึ่งดอกแล้วนะครับผมสำหรับช่างวุฒินะครับนี่ ซ้ายมือนะครับผมยังเป็นห้องน้ำนะครับผมก็เป็น นะครับช่างเป้นะครับเด็กหนุ่มตามฝันจากริมแม่น้ำโขงนะครับผม ก็ ทำงานรับผิดชอบในการติดสุขภัณฑ์นะครับตอนนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่างล้างหน้านะครับ ชักโครกนะครับสายชำระนะครับผม ก๊อกอเนกประสงค์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือราวผ้าม่านนะครับยังไม่ใช่ราวตากผ้ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับผม โอเคนะครับผมอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับโคมไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับสวยสว่างแจ่มนะครับ ด้านในนะครับผมจะเริ่มเห็นว่าสีสันสดใสแปลกตานะครับผมก็ได้ฝีไม้ลายมือของนะครับเด็กหนุ่มตามฝัน
มาปล่อยข้าวแล้วปล่อยข้าวแล้ว
จากมหาสารคามนะครับแล้วก็มีนี่เลยนะครับผมยังจำกันได้หรือเปล่าหนุ่มน้อยตัวเล็กจาก อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาลูกหลาน ท้าวสุรนรียโมคือช่างศักดิ์ของเรานี่เองนะครับผมช่างศักดิ์คนนี้ทำอะไรบ้างครับ
เปิดประตู ทาสีประตูใหม่ครับอันเก่ามันไม่สวย
อ๋อหมายถึงว่าตรงไหนพี่
นั่นไง
ก็คือจะเอาสีขาวเหรอ ไม่หมายถึงว่าจะลงจะทาสีขาวเหรอ อ๋อก็คือเปลี่ยนเป็นบานสีขาวแล้วเนาะ
แม่
อ๋อครับผมนี่ก็เปลี่ยนบานประตูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นสีขาวใช่ไหมพี่ศักดิ์
แม่ข้างหลังก็เป็นสีขาว
โอ้แต่วงกบมันเป็นสีเทาอยู่นะครับ
มันอึมครึมหมด
อ๋อมันอึมครึมโพดนะครับผม ภาษาอีสานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แปลว่ายังน้องเล็กแปลเป็นไทยเขาเลย มันจะดูทึบๆหน่อย <laughs> นะครับผม
มันจะดู
ถ้าเป็นวัยรุ่นจะเรียกว่ามันจะดู dark ๆหน่อย <laughs> นะครับผม คือนะครับผมหลากหลายภาษานะครับผม แม่มาอัปเดตให้ท่านได้รับชมนะครับขอบคุณ FC นะครับที่ถามไถ่กันมานะครับสนใจนะครับทีมช่างนะครับสามช่างนะครับผมจะเป็นช่างเป้ศักดิ์เล็กนะครับผมแล้วก็ บวกช่างที่4มาวันนี้คือช่างวุฒินะครับที่ถามผลงานมาขอบคุณมากเลยนะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่นะครับหรือว่าท่านใดกำลังสนใจรีโนเวทอยู่ก็ทักมาสอบถามได้นะครับผม นี่เลยนะครับบริษัทนำชัยวิศวกรรมและบริการจำกัด ติดต่อนะครับสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 888 3878 083 888 3878 นะครับผม ในงานขนย้ายเฟอร์นิเจอร์งานรื้อขนทิ้งงานทาสีตกแต่งนะครับผมสุดยอดเลยนะครับผม ยกโป้แถมก้อยก็คือช่างวุฒิเองนะครับผม ทำตัวทะเลนนะครับผมน่ารักนะครับผมสาวๆติดตึมเลยนะครับผมยังไงก็ฝากพ่อๆแม่ๆด้วยนะครับ <laughs> ฝากพ่อๆแม่ๆนะครับผมบ้านฮักต่อศักดิ์หรือว่าบ้านฮักมือมิกเสียงสวรรค์ด้วยนะครับผมติดตามช่างวุฒิอีกสักคนหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในซอกหลืบของหัวใจด้านซ้ายนะครับผมด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับผมถึงแม้ทุกท่านจะมีทุกสี่ห้องหัวใจจะมีช่างเล็กเอกเป้ช่างเล็กศักดิ์เป้วุฒิแล้วนะครับผมขอสักติ่งหนึ่งนะครับผมให้ดาวดินได้หลบซ่อนอยู่ในซอกหลืบนะครับในหลีบหนึ่งก็ยังดีนะครับผมฝากด้วยนะครับ <laughs> นะครับผมอย่าลืมกันนะครับผม ด้านหลังก็ทาราวเรียงนะครับสีเรียบร้อยครับ
รับไปแล้วห้องข้างๆ
โคมไฟด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรครับพี่วุฒิ
รับไปห้องข้างๆเขาติดต่อ
ติดต่อทางบริษัทอยู่ครับพี่วุฒิตัวนี้ นะครับ
บริษัท
ใช่ครับตอนนี้ติดต่อผ่านบริษัทอยู่นะครับมี ลูกเพจถามมานะครับผม เรียบร้อยแล้ว สวยงามนะครับผม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับครบถ้วนนะครับสมบูรณ์แน่นอนนะครับผมเยอะมากเลยนะครับผมใช้ได้ทุกงานในการรีโนเวทนะครับ นึกถึงการปรับปรุงห้องนะครับรีโนเวทตกแต่งทาสีขัด skim นะครับตั้งแต่ สากกระเบือยันเรือรบนะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับอ่างล้างนุ่งล้างหน้านะครับติดต่อสอบถามโคมไฟนะครับมีให้บริการนะครับผมก็ทักมาสอบถามนะครับประเมินราคากันดูก่อนได้นะครับในการตัดสินใจนะครับผม จะได้ไม่เป็นการเสียโอกาสนะครับผมไม่ ใช้บริการไม่ว่านะครับทักมาสอบถามดาวดินก็ยังชื่นใจแล้วนะครับผม
บานลูกโป๊กไอ้บานประตูลูกงามทายแล้วจะได้ปิดได้ ครับจะได้ใส่ได้
นะครับทักมาสอบถามกันได้นะครับผมก็งานบริการจากนำชัยนะครับผม วิศวกรรมและบริการจำกัดนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับขอเป็นสื่อกลางนะครับตัวแทนนะครับแนะนำสิ่งดีๆให้ FC พ่อพ่อแม่แม่นะครับบ้านฮักต่างๆนะครับผม ได้รู้จักกันนะครับผมก็ ลองทักมาสอบถามการบริการได้นะครับนี่ สุดยอดนะครับอยู่หน้าอกเสื้อเลยครับซ้ายนะครับช่างวุฒินะครับวันนี้ อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับเพิ่งออกกล้องครั้งแรกนะครับผมก็คงจะไม่เหมือนช่างเอกเอ้ยไม่ใช่นะครับโอ้มั่วแล้วไม่เหมือนช่างเป้ช่างเล็กช่างศักดิ์นะครับที่เรา คุ้นกันไหมนะครับ5 EP แล้วนะครับผม5วันนี้เป็นวันที่6ไหมพี่ศักดิ์
งาน
วันนี้เป็นวันที่6ของการรีโนเวทแล้วนะครับก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่อาจจะใหม่สำหรับช่างวุฒินะครับผมนี่
ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว ใกล้จะได้อยู่แล้ว
FC ที่ติดตามช่างวุฒิมาตั้งแต่ห้องตึก 12 ก็จะเห็นฝีไม้ลายมือนะครับการก่อสร้างไม่ใช่น้อยเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานทำใหม่งานซ่อมแก้ไขนะครับ จากช่างชุดเดิมหรือว่างาน ระบบงานต่างๆได้หมดเลยนะครับเห็นฝีไม้ลายมือแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ก็มา เป็น4ทีมนะครับผม4สหายนะครับผม4ห้องของหัว4ห้องของหัวใจนะครับ อาจจะมีช่างอยู่ในใจแล้วนะครับฝากนำชัยไปอยู่ในอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับผมเปิดรับด้วยนะครับผม ยังไงก็ติดตามผลงานผ่าน หน้า YouTube ช่องดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับผม เป็นการแบ่งปันนะครับแล้วก็ แชร์กันนะครับผมเราไม่ได้เป็นการเปรียบเปรยหรือว่าการ ด้อยค่าของทีมหนึ่งทีมใดนะครับผมให้ดูผลงานดูสไตล์นะครับผมว่าใช่สำหรับคุณหรือเปล่านะครับผมทักมาสอบถามกันได้นะครับ